กรีดร้องหนักมากค่ะ ด้วยราคา สองจุดสองเก้า ล้าน ได้เป็นเจ้าของ GLC Coupe ใหม่ๆ กริบกริบท้ายสปอร์ตสุดเซ็กซี่ ที่มีเจ้าของเดียวจากห้างแต่ถนนแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้น สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลยนะคะ พบกับเหน่งเหน่งธีดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall และแล้วเรากำลังอยู่กับรถรุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของ Benz Motor Mall ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะว่าอะไร เพราะว่า ซี อี โอ ใช้รถรุ่นนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรีวิวคันไหนก็เรียกได้ว่าไปในหลักชั่วโมงทุกคันเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้ค่ะ แน่นอนว่าต้องพิเศษกว่าคันไหนๆ เพราะอะไร เพราะเป็นรถที่เราเปิดราคาแบบช็อกมากเวอร์ ทุกคนค่ะ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ฟังไม่ผิดกับ GLC สองห้าศูนย์ Coupe โฟร์ แมติก สีขาว AMG ล้ำๆแต่ถนน ห้าหมื่น กิโลใหม่กริปเจ้าของเดียวจากศูนย์เบนซ์ สองสองเก้า ฟังแล้วโอ้โห รีบขอเลขบัญชีจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ แล้วใครที่ยังอยู่ในไลฟ์นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวกันว่าทำไมเน้งถึงเลือกใช้รถรุ่นนี้กันค่ะ สำหรับ GLC นะคะ โดยเฉพาะ GLC Coupe นะคะ บอกเลยว่าดีจริงๆนะคะ จากคนที่รีวิวรถมาเนี่ย เรียกได้ว่าปีหนึ่งหลายร้อยคันนะคะ แต่เลือกใช้รถรุ่นนี้ด้วยหลายเหตุผลด้วยกันเลยนะคะ GLC สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะคะ เขาเรียกได้ว่าลงตัวมากๆค่ะ เพราะเขาเป็น SUV ไซส์กลางๆ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ และตัวนี้ไม่ใช่ SUV ธรรมดา แต่เป็นรุ่น coupe นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนออกห้างมาเนี่ยแพงมากประมาณ สี่ ล้านเลยนะทุกคน เนี่ยเรียกได้ว่าหั่นราคาไปเป็นครึ่งเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมชุดแต่งนะคะ AMG Body Styling แบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า AMG สุดหรูหราจะเห็นว่าตัวลิ้นหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมคมกริบยังบาดทุกคนแบบ โอ้โห หล่อจริงๆนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ด้วยความที่ตัว AMG Coupe รุ่นท็อปเนี่ยเขาจะใส่ออปชั่นแบบท็อปมาเลย ตัวไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System เป็นไฟหน้าอัจฉริยะใหม่กริ๊กเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของหน้ากระจังก็จะเป็นหน้ากระจัง Diamond Grille แวววาว พร้อมโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ ที่มีความทึบ เพราะตัวนั้นก็คือเซ็นเซอร์ Distronic ที่เอาไว้วัดระยะห่างจากรถคันหน้า ในการขับแบบ Cruise Control ด้วยนั่นเองค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้จะได้เป็นลาย ซี ที Multi Spoke ซึ่งหลายคนก็คือชอบมากๆนะคะ เป็นล้อลายที่สวยมาก ได้ คาลิเปอร์เบรก Mercedes-Benz จานเบรกขนาดใหญ่มีรูระบายความร้อน ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่มาพร้อมกับตัวท็อป AMG Package จากโรงงานค่ะ และมุมเด็ดของเขาอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน โดยเฉพาะรถสีขาวจะยิ่งทำให้มุมนี้สวยมาก คือบั้นท้ายสุดเซ็กซี่ของความเป็นรถ coupe หรือรถคูเพ่นั่นเองนะคะ ความลาดเอียงนั้นค่ะทุกคนดูองศาสุดแสนเซ็กซี่ที่ได้รับการคิดมาแล้วทั้งในแง่ของ aesthetic ในแง่ความงาม และในแง่ของ aerodynamics ก็คือเรื่องของการผ่านของอากาศนะคะทำให้ได้เส้นองศานี้ออกมาค่ะ และได้บั้นท้ายอันแสนเงางามทุกคนมันคือรถสปอร์ตชัดๆ มันไม่ได้เป็นอารมณ์ SUV แต่อย่างใด บั้นท้ายนี้คือเอาอยู่แบบทุกอย่างนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือดีมาก กดเปิดไฟฟ้า สามารถที่จะใช้แบบว่า เอ่อรีโมทเปิดก็ได้ กดเปิดไฟฟ้า โอ้โห พื้นที่เก็บของกว้างขวาง สภาพใหม่กริบ ห้าหมื่น กิโล ปิดฝาท้ายไฟฟ้าสวยๆ แบบนี้ได้ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้าย AMG Body Styling เช่นเดียวกัน มีปลายท่อคู่สองฝั่ง แล้วก็เป็น diffuser โครเมียมแบบหรูหรา คือพอรถมันเป็นสีขาว แล้วพอมันตัดกับเส้นโครเมียมที่เป็น detail ต่างๆนะคะ อย่างเงี้ย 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 อื้อหือมันออร่ากระจายมาก แล้วส่วนตัวเลยนะ อันนี้คอหอสอตอเลยนะเน่งว่าไฟท้ายตัวก่อน face สวยกว่ามากอะ่ะ คือตัว face แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆใช่ไหม เป็นส่วนเป็นสิ่งที่เน้งไม่ชอบอยู่จุดเดียวเลยในตัว facelift เพราะว่ามัน มันลดทอนไอ้ความพริ้วตรงนี้ออกไปอะ ซึ่งตัวก่อน facelift ที่ไฟท้ายเป็นเส้น แอล อี ดี นี่คือดี ดีงามมากนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ไม่ชอบเครื่องยนต์ดีเซล มาพร้อมกับเครื่องเออการขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์มาติก ก็คือขับ สี่ล้อแบบอัตโนมัติ all time เขาจะคิดเองค่ะว่าล้อไหนควรหมุนเท่าไหร่เมื่อไหร่ยังไงนะคะ ส่วนไฮไลท์ของรถนะคะ เรามาเข้าออกรถด้วย Keyless Go แล้วเข้าไปดูภายในกันเลยดีกว่า ภายในนี่คืออย่างเลิศอะทุกคน เบาะดำแดง two-tone นะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสองสีเลยนะคะ เป็นหนัง Artico สีดำแดง ในส่วนของคอนโซลด้านบนจะเป็นคอนโซลหนังสุดหรูหราที่มีการเย็บด้วย stitching สีดำ ช่างดูหรูดูแพงมาก ๆ ในส่วนของ trim นะคะก็จะเป็น Open Pore Black Ash Wood ค่ะ เป็นไม้ Ash แท้นะคะทุกคนไม่ใช่พลาสติกนะคะ เป็นไม้จริง ๆ ที่ทำให้เป็นลาย Open Pore แล้วเขาก็จะต้องเทียบลายให้สองฝั่งแผงประตูมันไปด้วยกันได้ เป็นสิ่งที่เลอค่ามากๆ ออปชันใดๆเนี่ยคือดี และดีกว่ารถดิฉันอีกคืออะไรรู้ไหม คืออะไรรู้ไหมคะ เหยียบแป้นเบรกนะคะที่เป็น AMG แล้วกดปุ่ม Push Start ไปเลย มี Sunroof พอเป็นตัว Facelift แล้วเขาตัด Sunroof ออกคือเสียใจ เพราะฉะนั้นใครที่แบบทำใจขับรถไม่มี Sunroof ไม่ได้ รถฉันต้องมี Sunroof ก็จัดไปเลยค่ะคันนี้ไม่ต้องไปเอา Facelift นะคะ เลิศนะคะ อีกอันนึงนะคะที่รถดิฉันก็คือไม่มีนะคะ ก็คือตัวนี้อีกเหมือนกันนะคะ ตัว Distance Distronic นะคะ พวงมาลัย AMG สามก้านอย่างหล่อหนัง Nappa เนียนๆโห เป็นรถที่เขาดูแลมาดีจริงๆ ใครใครจะ shift เกียร์แบบ Tiptronic ก็ shift ได้ เปิดจอได้มันๆนะคะ อืมนะคะโลโก้ Mercedes-Benz ก็ขึ้นมาทักทายคุณแบบสวยงามนะคะ สามารถที่จะควบคุมได้ด้วย Touchpad หรือว่าจะเป็นหมุนๆ กดๆ นะคะ อะไรก็แล้วแต่สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ กับมือถือของเราได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว หรือว่าถ้าใครสะดวก Apple CarPlay Android Auto ก็เสียบเข้าไปได้นะคะ สามารถที่จะตั้งค่านะคะ ตัวรถ Ambient Light ได้สารพัดสี มีตั้งค่าโหมดการขับขี่ Dynamic Select ได้ถึง ห้า โหมด ตั้งแต่ใครชอบประหยัดนะคะ Eco Pro Comfort ไปจนถึง Sport หรือว่า Sport Plus เอาแบบ Dynamic เร้าใจก็จัดไปเลยนะคะสำหรับออปชันนะคะ ที่ตัวก่อน Facelift เนี่ยมีมากกว่าตัวหลัง Facelift ก็มีหลายอย่างด้วยกันเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ที่งบประมาณอย่างเดียว บางคนแบบงบเหลือแบบโอ้สามล้านสบาย แต่ว่าเฮ้ยชอบ โฟร์มาติก ชอบรถขับเคลื่อนสี่ล้อ มันมันดีมันฟิน หรือว่าได้ขับทางไกลบ่อย ก็จะชอบนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็น Sunroof ก็ตาม หรือว่าใครที่หาตัวเบนซินอยู่นะคะ พอ facelift ไปเนี่ยก็เหลือแต่ตัวดีเซลแล้วไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ก็เรียกได้ว่าลงตัวได้หลายจุดเลยทีเดียว และที่ลงตัวที่สุดเลยนะ ราคาไงคุณค่ะ สองจุดสองเก้า ล้านบาท โอ้แม่เจ้า พร้อมของแถมกระจุยกระจุยจาก Benz Motor Mall นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเคลือบแก้ว ทั้งเคลือบให้อย่างดีก่อนออกรถและแพ็กเกจบำรุงรักษาอีก สอง ปี แพ็กเกจเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองต่างๆนะคะ ในศูนย์บริการของเราก็เรียกได้ว่าฟินมากๆเลยทีเดียวค่ะ สามารถที่จะ เอ่อเข้ามาใช้บริการนะคะ ได้ฟรีเลยทีเดียวด้วย Gift Voucher work มากนะคะ โทรหาเราได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง หรือทักแชทที่ Line Official คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อยากได้รูปอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะ เข้าเว็บไซต์ของ Benz Motor Mall ได้เลยนะคะ แล้วใครที่พร้อมนะคะ ขอเรียนเชิญเข้ามา Join the Pack เป็น GLC Coupe Owner ด้วยกันกับเน้งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ